สำหรับสนามการเมืองแม่ฮ่องสอนที่คิดว่ามันน่าจะต่างกับจังหวัดอื่นในภาคเหนือนะฮะถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติการของ การเมืองตั้งแต่การเลือกสสเนี่ยเห็นว่าแม่ฮ่องสอนจะยึดโยงกับตัวบุคคลมากกว่าที่จะเป็นพรรคเนาะส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากสภาพสังคมของแม่ฮ่องสอนปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าอยู่ในแนวคิดในเชิงของอุปถัมภ์ค่อนข้างเยอะตัวกลุ่มประชากรนะครับในแม่ฮ่องสอนเองเนี่ยจะยึดกับเรื่องของการเมืองในมิติที่เป็นการอุปถัมภ์การให้ผลประโยชน์การเจรจาต่อรองของระหว่างกลุ่มต่างๆเป็นหลักส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นจากแม่ฮ่องสอนมันเป็นสภาพสังคมที่มันถูกกดทับมานานผมมักจะใช้คำว่ามันถูกแช่แข็งถูกฟรีซมานานเป็นจังหวัดที่ได้รับโอกาสในการพัฒนาเนี่ยน้อยกว่าในภูมิภาคของภาคเหนือด้วยที่สำคัญก็คือมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันถูกสั่งสมมาหลายสิบปีดังนั้นมันไม่แปลกที่แม่ฮ่องสอนมันจะถูกจัดลำดับให้เป็นจังหวัดที่ยากจนมากที่สุดในภาคเหนือเนาะแต่นั้นคือเขามองแค่ในเรื่องของมิติทางเส้นแบ่งรายได้ทางเศรษฐกิจจุดที่มันเป็นความเหลื่อมล้ำที่มันซ่อนอยู่นะมันมักจะถูกกลบด้วยภาพของความโรแมนติกของแม่ฮ่องสอนที่คนมองว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว มีเสน่ห์ทางด้านชาติพันธุ์อย่างนี้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่คนในพื้นที่มันต้องแบกรับก็คือความเหลื่อมล้ำที่เขาไม่เคยมีโอกาสได้รับในการพัฒนาเอาสตาร์ทตั้งแต่โครงสร้างขั้นพื้นฐานนะฮะน้ำไฟถนนต่างๆเนี่ยถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นจังหวัดอื่นเนี่ยเขาไม่ติดปัญหาเรื่องของการอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนของกฎหมายป่าไม้สามารถที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้ง่ายการเติบโตของท้องถิ่นจะจะโตได้เร็วกว่าแล้วก็มันส่งผลต่อเรื่องของพัฒนาการทางการเมืองที่มันต่างกันด้วยแม่ฮ่องสอนมันก็เลยขยับค่อนข้างช้าก็จะส่งผลต่อเรื่องของการเมืองทำให้มันยังผูกติดกับเรื่องของตัวบุคคลตัวนักการเมืองคนไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับสสนะครับหรือว่าระดับนักการเมืองท้องถิ่นที่สามารถตอบสนองประโยชน์ให้กับกลุ่มชาวบ้านหรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆได้ง่ายเนี่ยเขาก็จะเอาคนนั้นมากกว่า สำหรับท่านแรกนะครับคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้เปรียบในเชิงที่มีระยะเวลาในการทำงานตั้งแต่พศห้าสิบมานะก็สิบกว่าปีนะฮะก็จะมีข้อได้เปรียบเรื่องของผลงานที่เขาทำมาหลายๆเรื่องนะฮะซึ่งเขาก็น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองแบบใหม่กับแบบเก่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าบุคลิกเล่นการเมืองของตัวท่านนายกอัครเดชเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนจากเดิมนะครับที่จะเป็นนักการเมืองแบบแบบเดิมนะฮะแต่ว่านี้ก็จะมีเรื่องของแนวคิดในการพัฒนาใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งในยุคที่แกขึ้นมาเป็นนายกก็อาจจะถือว่าเป็นยุคที่กำลังเปลี่ยนผ่านการเมืองไปสู่อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งผมมองว่าอันนี้ดีนะคนที่จะมาเป็นต่อจากแกนี้ต้องทำการบ้านหนักพอสมควรการที่จะทำผลงานเพื่อพัฒนาพื้นที่เนี่ยมันจะต้องมีแนวคิดที่มันสามารถที่จะแก้ไขได้ในเชิงของที่เป็นรากเหง้าของปัญหาแม่ฮ่องสอนจริงๆอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยใครจะมาล้มก็ก็ต้องทำการบ้านหนักพอสมควรนะครับไหนไหนจะต้องกลับไปในเรื่องของฐานเสียงนะครับหรือว่าระบบสนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังอีกก็ถือว่าเป็นแต้มต่อนะฮะของเบอร์หนึ่งนะครับในส่วนขณะเดียวกันเนี่ยเบอร์สองผมคิดว่ารอบนี้ก็อาจจะเป็นระยะเวลาที่เหมือนกับลองเช็คสนามด้วยเนาะแกก็เคยลงตั้งแต่สส ได้มีโอกาสมาทำอยู่ในของสอบจก็จะเสียเปรียบในเรื่องของผลงานในการทำงานในเชิงประจักษ์ยังไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนในการที่จะคุมเรื่องของงบประมาณนโยบายในการพัฒนานะครับก็จะมีแค่ในเชิงของความคิดซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าสู้ลำบากเพราะว่าถ้าผมดูการหาเสียงช่วงตั้งแต่รับสมัครจนถึงตอนนี้เนี่ยเบอร์สองจะน้อยมากๆนะฮะในเรื่องของการหาเสียงการนำเสนอนโยบายในการพัฒนาแม่ฮ่องสอนของตัวเองเนี่ยเทียบได้มาดูในพื้นที่สื่อเนี่ยแทบจะโดนเบอร์หนึ่งยึดไปเกือบหมดค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนมากกว่าผมคิดว่ามันก็เลยทำให้ในเรื่องของการสื่อสารเรื่องของแนวคิดในการพัฒนาเนี่ยก็จะอ่อนกว่าเบอร์หนึ่งนิดหนึ่ง ตอนนี้ผู้สมัครนายกอบจแม่ฮ่องสอนมีอยู่สองท่านนะครับซึ่งจริงๆแล้วสองท่านก็น่าจะอยู่ในกลุ่มก๊วนการเมืองเดียวกันนะเพราะว่าโตมาในเรื่องของสายทางการเมืองที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันเดิมเนี่ยก็อาจจะโตมาจากฝั่งของประชาธิปัตย์ตัวเบอร์สองคุณดนุพัฒน์เองเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของสสสมบัติมาก่อนขณะเดียวกันสสสมบัติก็มีความสัมพันธ์อันดีแล้วก็รู้จักกันกับอดีตนายกอัครเดชด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นกลุ่มที่มันต่างขั้วกันมากถ้าเราคาดหวังการเมืองที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงให้กับคนพื้นที่แม่ฮ่องสอนจริงๆเนี่ยผมยังไม่คาดหวังกับการเลือกตั้งครั้งนี้กลับไปเรื่องของสสเดิมเนาะ คะแนนที่ออกมาในเรื่องของการเลือกพรรคเนี่ยคนรุ่นใหม่แม่ฮ่องสอนมีปฏิกิริยาในการสนับสนุนในเชิงนโยบายของพรรคการเมืองยุคนั้นก็จะเป็นก้าวไกลเนี่ยค่อนข้างเยอะขณะเดียวกันคะแนนสสก็จะจะยึดโยงกับตัวคนมากกว่าดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไปเกิดเป็นพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์แต่มันมีรอยที่เป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสองเจนนี้เหตุผลที่คนรุ่นใหม่มักจะตั้งคำถามกับคนในแม่ฮ่องสอนที่อายุเยอะขึ้นว่าทำไมยังเห็นแต่เรื่องของระบบที่มันเอื้อแค่เรื่องของส่วนตัวมากกว่าที่จะเป็นนโยบายในเชิงพัฒนาที่มันไปกว่านี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นระยะเปลี่ยนผ่านเนาะต้องอาจจะให้เวลาในการที่จะ บ่มเพาะให้มันเกิดพัฒนาทางการเมืองแล้วก็ผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาจริงๆผมก็คาดหวังนะผมก็อยากเห็นนักการเมืองหน้าใหม่ที่เป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาตั้งแต่ระดับท้องถิ่นตั้งแต่อบจขึ้นมาสสนะฮะตอนนี้ก็ยังหาตัวยากอยู่เนาะก็อาจจะด้วยสภาพหลายๆอย่างทำให้คนรุ่นใหม่ในพื้นที่เนี่ยเขาไม่อยากกลับมาอยู่บ้านของตัวเองฮะหนึ่งก็อาจจะเรื่องของการเบื่อกับระบบหลายๆอย่างที่มันต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนด้วยนะฮะแล้วมันอาจจะต้องใช้เวลาในการสร้างนิดหนึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าจะถามว่าการเมืองครั้งนี้จะส่งผลต่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงการเมืองแบบใหม่ไหมผมคิดว่าไม่น่าจะเห็นในครั้งนี้ สัดส่วนคนรุ่นใหม่เริ่มเข้ามาเยอะขึ้นตั้งแต่สมัยที่แล้วจนถึงสมัยนี้นะผมก็เห็นพัฒนาการในส่วนนี้อยู่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนรุ่นใหม่แทนที่จะลงในนามอิสระจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องกลับเข้าไปสู่เรื่องของระบบอุปถัมภ์เพราะไม่งั้น โอกาสที่จะเข้ามาก็ก็ค่อนข้างยากเพราะว่าสุดท้ายก็ต้องอาศัยการสนับสนุนฮะต้องเชื่อมมาตั้งแต่เรื่องของบ้านใหญ่พรรคการเมืองขนาดใหญ่ลงมาที่เป็นตัวแทนนักการเมืองในพื้นที่นะครับหัวคะแนนอะไรต่างๆเข้ามาดังนั้นเนี่ยผมมองว่าจุดที่เป็นอุปสรรคในการขัดขวางการเติบโตของการเมืองท้องถิ่นแม่ฮ่องสอนคือตัวระบบอุปถัมภ์ที่มันยังต้องอาศัยระยะเวลาในการเปลี่ยน กลุ่มชาติพันธุ์โดยความคิดเดิมของคนทั่วไปมักจะมองว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ active กับการเมืองนะฮะแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผมอยู่กับเขามาในพื้นที่เนี่ยเขาเป็นคนที่ active กับการเมืองมากส่วนหนึ่งเพราะว่าการที่ตัวเองถูกกดทับมาตลอดทั้งเรื่องของสิทธิเรื่องของการที่จะได้รับโอกาสในการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐหรือว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยทำให้เขาจะต้องหาคนที่สามารถที่จะต่อรองกับอำนาจรัฐได้ซึ่งนักการเมืองก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถที่จะเป็นตัวกลางในการที่จะต่อรองกับรัฐนะฮะเดิมเนี่ยชาวบ้านก็จะมักจะปะทะกับรัฐโดยตรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินทำกินเรื่องป่าไม้เรื่องสิทธิการถูกเอารัดเอาเปรียบต่างๆนักการเมืองเข้ามาเป็นตัวละครที่มาเล่นในเรื่องของการช่วยเป็นตัวกลางตั้งแต่การเจรจาการลดจากหนักเป็นเบาการไปช่วยประกันตัวในคดีต่างๆที่ชาวบ้านได้อันนี้มันทำให้เขามีฐานเสียงจากกลุ่มนี้เข้ามาทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ก็ต้องอาศัยกลุ่มนักการเมืองในการที่จะช่วยในการเจรจาต่อรองนะเพื่อดีลอำนาจต่างๆที่ตัวเองได้รับอย่างไม่เป็นธรรมอะไรเงี้ยตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้คือว่าถ้าเราดูโครงสร้างประชากรของแม่ฮ่องสอนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ถ้านับรวมทั้งหมดตอนนี้ซึ่งมีประมาณเก้าชาติพันธุ์หลักแล้วก็สิบสามกลุ่มย่อยประชากรตอนนี้ สองแสนแปดหมื่น ผมคิดว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้น่าจะจะอยู่ราวๆนั้นถ้าเช็คประชากรจริงๆอนาคตเนี่ยเผลอๆจะพุ่งสวนด้วยซ้ำเราดูเรื่องของสภาพสังคมที่โดยภาพรวมของประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าจะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนเพราะคนในเมืองส่วนใหญ่ก็ก็มีลูกน้อยลงช้าลงนะแต่ข้างบนไม่ใช่นะข้างบนสวนก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่ปกติอยู่แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยดังนั้นเนี่ยอนาคตถ้าใครจะทำงานการเมืองแม่ฮ่องสอนฐานเสียงที่เป็นชาติพันธุ์เนี่ยสำคัญเพราะว่าอาจจะมีสัดส่วนประชากรที่ที่เยอะขึ้นเรื่อยๆจนจนอาจจะเยอะกว่าคนในเมืองสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เขาปรับเปลี่ยนให้มันเป็นพลังที่จะเอื้อประโยชน์ให้เกิดความเป็นธรรมกับกลุ่มชาติพันธุ์ให้ได้ยังไงอันนี้เป็นโจทย์ที่เขาจะต้องวางแผนอนาคตล่วงหน้าแล้วก็สร้างมันขึ้นมา